นี้มาทำบุญให้อาหารปลา
เอาให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้
ก็มากับพี่ๆหลายๆคนกับแม่ๆด้วยนะครับมาโอ้ยโอ้ยอะไรครับเราโยนขนมปังกันเลยดีกว่า
อกินแล้วนะ ให้น้องๆลูกๆเขา
วันพระ
โยนไกลๆค่ะ
ทุกคนทุกคน
ครับ
โยนไปไกลๆเลย
ให้มีความสุขเหมือนปลาเด้
โยนไปไกลๆโยนไปซ้ายขวาหน้าหลังไอ้หลังไม่ต้อง
อ
โยนไปข้างหน้าซ้ายขวา
ข้างหน้าซ้ายขวา
โอ้นี่ปลาเยอะมากทุกคน
ซ้ายขวามีหมดแล้ว
อ่าใช่ค่ะ โยนไปไกลๆเลยจะได้กระจาย
ซ้ายขวาด้วย
เห็นไหมมัน
จะได้กระจายกัน
มันมาประเด็นเลยอ่ะ
เออโยนใกล้ๆนะมันก็กระเด็นแหละ
ได้ยินไหมเสียงปลา
ไหมน่ะมันมาใกล้ๆ
ตัวโยนไป เสียแผล
ให้ลูกให้เต้าเขาเห็นหุงเห็นเฮี้ยงเด้อก็ได้ปูอยู่น้ำ เขามาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาให้อิ่มน้ำสำราญ
ขวดล้มขวดล้ม
เขาอิ่มน้ำสำราญมีความสุขความเจริญคือกันกับ
อันนี้เป็นเศษขนมปังนะคะทุกคน
ที่เขาเอามาให้ กินให้ยา
ยังไงทำคอนเทนต์หรือยัง
อุ้ย
มันมาใกล้มากเลยนะน่ะ
กันละลายเวรซึ่งกันและกัน
ว้าย
จะงับขาเกรียงไกรแล้วน่ะ
เออ
เฮ้ยวิ่งกันเลย
อยู่ความสุขเถอะ
ถ้า
เดี๋ยวมันจะกัดขาเอาเอาไว้ใกล้ๆขาเจียงไก่นะเอาขาย้อนลงไปไหมเจียงไก่
ไม่ไปเห็นเรา
เออนั่นน่ะเห็นว่ามันขึ้นมากินน่ะเออมันขึ้นมาแล้วเห็นว่า
กระเด็นเลย
เต้นขึ้นมาเทิงพี่แล้ว
โอ้โห โอ้ โห
แย่งกันใหญ่
ถ้าเรา
แย่งกันเลย
ถ้าเรามาค่ำกว่านี้จะมีจะมีนกอะมาแย่ง
ยังไกเอาดึกไปทางขวามือน้ำ เออวานไปทางขวามือน้ำ
ที่เรามาไม่ค่ำ มีแต่ปลา
พูดมาหัวนก
เอากินกันเลยเอาเต็มที่
เอาลงมาแล้ว
กินเลย สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ
แม่บอกว่าให้อาหารปลาก่อน
อยากให้เขาถึงกันในกระดาษนะ
อันนี้อ่ะปุ๊บ นี
ระวังนะนกมาแล้วตัวจับแยกมาแล้ว
่ เฮ้ยยังกัน โอ้โหกระเด็น
เอา
เอากินแกะ
รถไฟเลย
หืม
จ้ามันเป็นรถเฮาบ่ห้อง
น่าจะไม่หรอกค่ะ
เงินบ่ คือเสียงอยู่ซื่อนี่
เอ้ยเอ้ย
ใช่ป่ะ
เลี้ยงไก่ลองกันมือ
โสด ไม่ได้ศึกษา
อีหยังไปซูนมัน
เกรียงไกรหาอะไร
หัวน้ำไปแล้ว
ขวดไปด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวกัน
มันเหลือไหมอ่ะ
มันหลุดมือบ่มันหลุดมือบ่
แมน
เอามันหลุดมือเอานี่ว่านมานี่
เฮ้ย ตัว
เอานี่กระต้านี่
กินคามือเลยอ่ะ
อ๋ออยู่นู่น อยู่นู่น อยู่อยู่
ตัวพยายามอย่า
อยู่ปลายเท้าหนมปัง
ไปหาขนมปัง
โอ้พี่มันมาหาขนมปังพี่พี่
ค่ะใช่ มาหาหนมปัง
มันเบิดไป
บัว
ค่ะ
เอาอันนี้ก็
แม่ระวังนะแม่ระวัง
โอเค
มาตกแล้ว
เออ แม่จะลงไปงมปลา
เอามาดูเอาไม้มาดูเอาไม้นั่นน้ำลูกมา
อ่ะ อ่ะ
เอาสดเกิน
ล่าสุดปวดต้อยแต่ได้แค่ เดี๋ยว
ปลามันไม่กินขวดนะเกรียงไกร
อืม
เออให้ขวดด้วยได้ไงเนี่ย
เอา
เอาพี่จะไปยื่นให้พี่เลย
เอาเอา
ได้ยังครับ
โอ้ยขวดก็อยากไปอาจารย์แน่นๆวันนี้
สวัสดีค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
หมด
หมดแล้ว อนุโมทนาสาธุ
สาธุสาธ
พี่สามีขนมปังหรือเปล่าครับเอาหรือเปล่าครับ
ุ
เอาไม่ค่ะไม่ไม่พี่พี่มาบ่อย มาบ่อยหมายความว่า พี่ทำไอ้นี่อยู่ทำบุญอยู่ค่ะ ขอบคุณมาก
โอ
โอ้โห้ กระเด็นเลยนะครับทุกคุณ
ย
โอเคไหมเกรียงไกร
โอเคแล้วครับ
โอเคแล้วนะ stop นะโอเคค่ะ
ครับ